สวัสดีครับ งานนี้ก็จะเป็นงานแก้นะครับ ต่อเติมงานเก่า แล้วก็แก้ไขให้มันสวยขึ้นนะครับ งานอันนี้ก็สักไปทั้งหมด สามรอบครับ เดินเส้นแล้วก็ลงสีลงเงานะครับ เหลืออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งจะเป็นงานออกแบบ ไม่ใช่งานแก้นะครับ จะออกแบบ รอติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เมื่อสงขลางานนี้ก็จะเป็นงานแก้ค่ะนะ อันนี้จะเป็น ep สี่ค่ะ หมายสี่ค่ะ ตอนสี่ค่ะนะ ไปติดตามตอนสดกันค่ะ ยินชมแต่ก็แลดีผู้ปันแห้งและกดไลค์กดแชร์ปันค่ะนะเหมือสูงค่ะ ฝากติดตามช่องพองค่ะเหมือสูงค่ะ งานตีออกมาก็ตีแรงมอกข้างในค่ะนะ อันนี้ก็ก่อนแก้ค่ะนะ หลังจากแก้ก็ตีแรงมอกข้างในค่ะ สีก็ตีออกมามอกข้างในค่ะรอให้มันหลอกแหแล้วก็ไปให้มันหลอกเก็ดหมดค่ะนะ
มาต่อไปเราก็มีเดินเส้นนะครับ
ส่วนไผ่อันนี้แต่ก็ตีลงกว่าอันเป็นสีเขียวเนี่ยแต่หลอกของหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นงานแก้เหมือนกันค่ะนะ ที่นาคาบุกินั่นตีหันอยู่อีกเหลียว ยามมันลำแห้งหนาก็โหลดขึ้นไม่ลืมแทงรอบนึง ไปติดตามจอมกันตอนเย้าค่ะมือสูงค่ะ
เป็นแผลสามจุดนะครับเมื่อกี้นะ
ฝากพี่น้องแต่ก็แลติดตามบันพองค่ะ
แต่ก็ได้